ต้องทำขนาดนี้เลยเหรออิงไถ ใส่ร้ายฉันเพราะแค่จะเบี่ยงเบนความสนใจเหรอ
ฉันเคยถามเรื่องยาฉลาดกับอาแล้วบอกอาว่าฮิวโก้มีส่วนเกี่ยวข้องอาทำเป็นพูดว่าอาไม่รู้เรื่อง แล้วอารับปากฉันว่าจะตามฮิวโก้กลับมาซักถามที่ไหนได้ฮิวโก้แอบหนีไปเมืองไหเป่ย ถ้าอาไม่ได้เป็นคนส่งข่าวมันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้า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 มีแต่คำว่าถ้าแปลว่าสมมติขึ้นทางนั้น หลักฐานล่ะ
ฮิวโก้ถูกหลัวมี่โอฆ่าตายไม่มีพยานยืนยันเธอมีสิทธิ์อะไรมาปัดทุกอย่างไปให้เสี่ยอี้แบบนี้
ก็อีแค่รูปไม่กี่ใบ ผมก็พูดได้ว่าฮิวโก้รู้ว่ามีคนแอบผลิตยาฉลาด เขาไปหลอกถามคนเร่ร่อน ไม่นึกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจะจับได้แล้วฆ่าเขาปิดปากซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังคนนี้อาจจะเป็นใครก็ได้ ต่อให้เป็นเธอ มันก็ไม่แปลกอิงไถ เธอหลอกเราตั้งหลายปีเรื่องนี้เรายังไม่พูดถึงก็ได้ แต่ลี่เย่เนี่ยไปอยู่ที่เมืองไหเป่ยอยู่กับหลัวมี่โอลูกชายของหลัวสู้เรื่องนี้ยังไงก็ปล่อยผ่านไม่ได้ หลัวมี่โอฆ่าฮิวโก้ตายเธอทำตัวเป็นเต่าหดหัวทุกคนพูดสิเขาคู่ควรที่จะเป็นประธานไหมยังคู่ควรนั่งเก้าอี้ตัวนี้หรือเปล่า
นอกจากอาจะแอบผลิตยาฉลาดส่งคนฆ่าอาเปียวกับคนเร่ร่อนแล้วฉันสงสัยว่าเกลือเป็นหนอนที่จ้างนักฆ่ามาฆ่าพ่อกับพี่ชายฉันก็คืออา
พูดบ้าอะไรเรื่องแบบนี้กล้าพูดได้ยังไง
อย่าทำเป็นไขสืออายง
จูอิงไถ ถ้าจะแตะต้องเสียอี้ข้ามศพฉันไปก่อนแต่อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ ตอนนั้นเราสี่ตระกูลใหญ่เคยสาบานไว้ ถ้าตระกูลจู้แตะต้องหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ อีกสามตระกูลใหญ่จะไม่ละเว้นตระกูลจู้ รวมทั้งพี่หัว
แล้วถ้าไม่ใช่ฉัน
กล้าเล่นชู้กับเมียฉัน ก็น่าจะรู้ว่าต้องมีวันนี้
รอยนายทำบ้าอะไร
นี่คือหลักฐานที่จู้เหลินอี้กับจอห์นสันรวมหัวกันปั่นหุ้นตระกูลจู้ให้ตกต่ำตอนนี้จอห์นสันตายแล้ว ผมเป็นน้องชายแท้ๆของเขา ต่อไปผมเป็นตัวแทนของตระกูลโจ ไม่ว่าเขาจะเป็นจู้อิงเฉียวหรือจู้อิงไถ ผมสนับสนุนเท่าแก่จู้
ฮะ
เสี่ยชี เสี่ยเหวย ตอนนี้เหลือคุณแค่สองคนตกลงว่าเข้าข้างเขาหรือเข้าข้างฉัน
ต้องเข้าข้างเธออยู่แล้ว
อิงไถ ฉันยังไงฉันก็เป็นอารองนะเธอไม่ฆ่าฉันหรอกเนาะ
จุหลินอี้ นับแต่วันนี้ห้ามมาเหยียบบริษัทแม้แต่ก้าวเดียวม้วนเสือแล้วไปจากที่นี่ซะ